แอร์เชื่อว่าคนที่เขาชอบทำงานฝีมือ เขาจะมีความสุขกับการที่ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมา เพราะงานคราฟต์มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์และมีความน่าหลงใหลของงานฝีมือ เพราะงานคราฟต์ไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่มือกับอุปกรณ์ แต่ต้องอาศัยทั้งพลังกายพลังใจที่ผ่านการคิดสร้างสรรค์ จนทำมันขึ้นมาให้สำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาอยู่กับแอร์พันธิลาค่ะ วันนี้ค่ะแอร์จะพาคุณผู้ชมมาดูแหล่งสร้างสรรค์งานหัตถกรรมไทย และในวันนี้นะคะแอร์จะพาไปดูงานคราฟต์หรือว่างานหัตถกรรมอะไรนั้น ตามแอร์มาเลยค่ะ มาค่ะ อย่างที่แอร์ได้บอกไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยแอร์จะพาคุณผู้ชมมาดูการสร้างสรรค์ผลงานหัตถกรรมกันค่ะ ซึ่งผลงานคราฟต์ในวันนี้นะคะ ที่แอร์จะพาคุณผู้ชมมาดูเป็นประเภทเครื่องหนังค่ะ ตอนนี้เนี่ยแอร์ก็อยู่กับพี่น้อยสุชดา จากร้านมาคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แบรนด์มาคะชื่อน่ารักมากๆเลยค่ะพี่น้อย
<chuckles>
อยากถามเลยค่ะพี่น้อยว่าจุดเริ่มต้นของแบรนด์มาคะเนี่ยมาทำเครื่องหนังแบบนี้ได้ยังไงคะ
จุดเริ่มต้นจริงๆคือจะต้องทำอาหารให้ลูกไปกินที่ทำงาน แต่ทำไมลูกเราต้องหิ้วถุงกระดาษหรือว่าถุงก๊อบแก๊ป
ค่ะ
ก็เลยทำกระเป๋าใบแรกให้ลูก กลายเป็นว่าเราน่าจะสร้างเป็นอาชีพได้ ไปอบรมที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
ได้ชื่อแบรนด์ ได้คอแบรนด์ แล้วก็ได้โลโก้
แอร์อยากรู้ว่าตั้งแต่ที่แม่เนี่ยได้ co กับดีไซเนอร์ ตลาดเรากว้างขึ้นจริงๆไหมแม่คือใครคะ
จริงค่ะ ตอนงานศักดิ์สิทธิ์คราฟต์เนี่ยค่ะ คนที่เข้ามากรี๊ดมากที่สุดคือสาวญี่ปุ่น ฮาวาอี้ ฮาวาอี้
ใช่ไหม
ชอบมากค่ะ
นี่
ค่ะ
น่ารัก เอาจริงๆนะแอร์ว่าต่างชาติเนี่ยก็ชอบสินค้าของไทยอยู่แล้วเนอะแม่เนาะไหนๆวันนี้หนูก็มาแล้วแล้วหนูก็เป็นคนชอบประดิษฐ์ประดอยแอร์มาแล้วอะค่ะแม่แม่อยากจะให้แอร์ทำอะไรดีอะคะ
ใช่ค่ะ กำไรดีไหมคะ
เล็กไปอะแม่ขอสร้อยคอเลยได้ไหมคะ
<laughs>
เรียบร้อยแล้วค่ะผลงานที่มีอยู่ชิ้นเดียวบนโลกนี้ยังไม่เคยมีมาก่อน
<laughs> สวยมากค่ะ
ผลงานชิ้นนี้ของแอร์นะคะ มีชื่อว่าร้อยรักและผูกพันค่ะนี่เพราะว่าเราเนี่ยนะคะได้ร้อยดอกรัก และตรงนี้ก็คือผูกพัน
ใช่ค่ะ
และเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปเพราะฉะนั้นสร้อยเส้นนี้สามารถใส่ได้สองด้านสำหรับผลงานด้วยรักและผูกพันของแอร์เนี่ยนะคะ แม่จะบอกว่ามันทำให้แอร์เนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวเองเนาะพอทำเสร็จออกมาเนี่ยหลายๆคนชมเราก็รู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นเอาจริงๆนะแม่ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
มีพลัง ใช่
ถ้าเรามีความสุขในการที่จะทำอะไรสักอย่างลองหยิบหาสิ่งที่ตัวเองชอบรอบๆตัวมา
ใช่
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ก็เหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณชื่นชอบที่อยากทำอะไรอยากเรียนรู้อะไรไม่มีคำว่าสายไปเหมือนแม่น้อยในวันนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
และถ้าใครที่อยากปล่อยของเนี่ยนะคะไปเลยไปที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะเพราะว่าที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอย่างที่แม่บอกไปว่าเขาจะมีการอบรม ช่วยเราต่อยอดช่วยเราในการสร้างแบรนด์ต่างๆด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่น้อยมากๆนะคะ